พี่เป๊ปพยายามให้มันเกินกว่าขาด เตะโฟโล่ไปเลย
เช็คเช็ค one two แล้วก็ย้าย สนามนะฮะ ไลฟ์สดนะ พบกับคู่สุดท้ายนะครับคู่ปิดท้ายแล้วกันเลยจะได้หมายเลขแปดโอ้ จังหวะนี้ เจ้าตังนะฮะ เปิดสกอร์แรกให้ Chame นำนะ โอ้จังหวะนี้นะ Chame ก็ เปิดสกอร์ขึ้นนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ Chame ลงขึ้นมาโดยเจ้าเมฆหมายเลขยี่สิบครับ ยังไม่ผ่าน ผู้เล่นในแดนหลังนะครับ สำหรับคู่ปิดท้ายรายการนะฮะ Chame ยูไนเต็ดแล้วก็พบกับ เค เค Academy นะครับ เป็นคู่ปิดท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับ
พี่ตัวพี่เป๊ปพี่ตัวเลย
ชาเบนะ แทงไปในแดนกลางจะให้เจ้าออโต้นะหมายเลขเก้านะ เจ้าเบนหลุดเข้าไปอีกแล้วไม่ต้อง ยิงโอ้ จังหวะนี้นะครับ ฟุตบอลมันชนคานนะครับ โอ้เจ้าแม่นะมีโอกาสสับไกลนะครับ ระยะยี่สิบห้าหลานะครับ แต่โชคดีนะคานช่วยไว้ได้นะครับเอาจังหวะนี้นะ โดนสกิดข้างหลังนะครับ เค เคนะฮะ ได้ฟรีคิก โดยหมายเลขสิบห้านะครับจะเป็นผู้เตะนะครับ เล่นง่ายๆแทงเข้าตรงกลางนะฮะ เพื่อให้หมายเลขสิบห้าอีกทีหนึ่ง หมายเลขสิบห้าแทงมาให้หมายเลข เอาจังหวะนี้เจ้าเป๊ปนะ ยังเหนียวอยู่นะครับสำหรับวันนี้ พยายามจะผ่านบอลให้หมายเลขเจ็ดเจ้าอานัทนะฮะแต่บอลแรกไม่ดีนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะฮะพยายามจะเลี้ยงลุยขึ้นไปนะครับ เคเคได้ทุ่ม ทุ่มง่ายๆให้หมายเลขสิบห้า เปลี่ยนแกนมาทางด้านขวา หมายเลขเจ็ดลงก็โอ้จังหวะนี้โอ้โห ก็ยังไม่ผ่านประตูนะครับ ยัง สามารถจับไม่ได้นะครับ
ทำไมอ่ะ ใส่เสื้อได้หรอ
จังหวะนี้หมายเลข
ไม่มี ตัวไทยนี่
หมายเลขยี่สิบจอมเบ้นะยังเบียดแย่งกันอยู่ คืนในแดนหลังของเคเคแล้วสกัดบอลขึ้นมาครับ โดยเจ้าไอนะครับหมายเลขห้าสิบห้าของชาเมนไอ้จังหวะนี้โอ้เจ้าเป๊ะนะ บอลแรกไม่ดีนะครับ แต่ว่าแก้ตัวได้นะครับโดยหมายเลขเก้าเจ้าออโต้เจ้าออโต้ ฟุตบอลยังแย่งกันในแดนกลางอยู่นะครับ จังหวะนี้ผู้ตัดสินนะครับบอกว่าฟาวล์นะครับ โดย เค เค อะคาเดมี่นะฮะ จะได้ลูกเตะฟรีคิกขึ้นไปนะครับ ระยะประมาณสามสิบห้าหลานะครับ ลูกนี้นะฮะถ้าเตะดีๆนะมีสิทธิ์ได้ประตูนะครับ โอ้โอ้จังหวะนี้ครับลูกมันข้ามคานไปนะครับ สำหรับสนามที่สองนะครับยูสิบ ก็เป็นคู่สุดท้ายเหมือนกันนะครับ จะไปยังได้อยู่แต่หมายเลขห้าสิบห้าพยายามจะแทงให้หมายเลขแปดโอ้จังหวะนี้หมายเลขแปด บอลแรกไม่ดีนะครับ แต่เจ้าทิกเกอร์ ยังสกัดไว้ได้นะครับ ชาเมโยนโดดขึ้นมา หมายเลขสิบเก้าเจ้าทิกเกอร์ลงขึ้นไปเอ้าจังหวะนี้โอ้พยายามจะยิงไกลนะครับ แต่เสียจังหวะล้มไปก่อนนะครับ เคเคเล่นจากเส้นประตูขึ้นมา พยายามจะให้มันเอ้าเจ้าสตางค์ไหมโอ้ เรียบร้อยโอ้ เอาจนได้ครับเจ้าสตางค์ ทำประตู ลูกที่สองของตัวเองนะครับ ทำให้ชาเม่นำขึ้นไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับ จังหวะนี้เคเคเอ้าจังหวะนี้บอลแรกไปดีนะครับ พยายามจะแทงเข้าตรงกลางนะครับ แต่หมายเลขแปดเนี่ยสกัดไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้ก็แทงขึ้นมาให้หมายเลขเจ็ดเจ้านั้นหลุดขึ้นไปโอ้เจ้านั้น เรียบโอ้ เรียบเลยโอ้ เจ้าอานัทครับ โอ้หมายเลขเจ็ดนะมีโอกาสหลุดขึ้นไปครับแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับ โดยสกอร์เป็นลูกที่สามนะครับนำห่างออกไปอีกนะครับ โอ้จังหวะนี้นะสวยทีเดียวนะครับเจ้าอานัท เคเคเปิดบุกขึ้นไปมาแล้วจังหวะนี้ โอ้ยังช้าไปนิดนึงนะ เดี๋ยวผู้รักษาประตูมาตัดไว้ได้นะครับ แทงมาทางซ้ายเจ้าทิ้งก็เอ้าจังหวะนี้ปั๊มบอล หมายเลขเก้าของเคเคแล้วได้อยู่แทงไปทางขวาให้เพื่อน ลงขึ้นมาแล้วเจ้าเอ็ดโอ้ จังหวะเสียหลัก โอ้บอลไม่เต็มเท้านะครับ เจ้าอานัทหมายเลขเจ็ดยังได้อยู่
ไม่มีอะไรเลย
โอ้เจ๊งอยู่เลยเจ้าครับโอ้ โอ้โหนะสำหรับกองเชียร์นะฮะของชาแม่วันนี้เริ่มมีเสียงดังๆนะฮะ หลังจากที่เงียบเหงาไปนานนะครับชาเม่ยูไนเต็ดนะ เอาจังหวะนี้ โอ้ฟุตบอลนั้นกระโดดข้ามหัวไปนะครับ เกือบไปนะ เค เค Academy ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่ยัง ผู้เล่นหมายเลขเก้าครับยังแยกอยู่ ฟุตบอลอยู่ในแดนกลางครับแทงมาทางซ้ายหมายเลขยี่สิบสี่หมายเลขสี่ปั๊มบอลแยกกันเอาจังหวะนี้ยังได้อยู่นะครับ โอ้ Chame ทำฟาวล์นะครับ เค เค Academy นะฮะได้ลูกฟรีคิกนะครับ ระยะไม่ห่างมากนะ มีโอกาสทำประตูได้นะครับ จังหวะนี้นะ
พี่เป๊ปชัวร์ตำแหน่งนะดูบอลดี โฟกัสบอลเลยโฟกัสบอลเลย มองที่บอลอย่างเดียว
โอ้จังหวะนี้นะเจ้าเป๊ปนะครับ โอ้โห เค เคนะครับพลาดโอกาสตีเสมอนะครับ Chame ยังได้อยู่เดี๋ยวเจ้าเป๊ปเจ้าเป๊ป
โอเคพี่เป๊ปโอเค
แทงมาให้เจ้า อานันต์เอาเจ้าอานันต์ลูกนี้ เจ้าอานันต์หมายเลขเรียกลงขึ้นมาแทงให้หมายเลขเก้าเจ้าออโต้ออโต้ แทงให้ทิกเกอร์เจ้าทิกเกอร์โอ้โห โอ้โดนสกิดล้มเสียก่อนนะครับ
เป๊ปโอเคโอเคปุ๊บข้างบนเลย
โอ้หมายเลขสิบเก้าหลุดไปแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าโดนหมา โดนใบเหลืองหรือเปล่าครับลูกนี้นะหลุดไปแล้วนะครับ Chame ยูไนเต็ดนะครับได้ลูกฟรีคิก เตะโดยเจ้าไอ้นะฮะหมายเลขห้าสิบห้านะครับ ลูกนี้หวังผลได้เลยครับ โอ้โยนชิปเบาๆนะครับโอ้จังหวะนี้นะ โอ้ ยิงเบาไปนิดนึงนะครับ เจ้าออโต้หมายเลขเก้าแทงให้หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ้าอนันต์ เจ้าอนันต์โดนลงสองแล้วโยนขึ้นไปเลยเจ้าโอ๊ตนะ โอ้ย ขาอ่อนไปนิดนึงนะครับเจ้าโอ๊ต ลงขึ้นไปเลยเจ้าอนันต์เจ้าอนันต์แทงให้เจ้าที่เก้โอ้จังหวะนี้โอ้ โอ้ จังหวะนี้นะเจ้าทิกเกอร์มีโอกาสยิงแล้วครับ โอ้เจ้าเอิร์ธช้าไปหนึ่งเก้านะครับ โดนผู้เล่นในแดนหลังนะครับสกัดออก หลังไปนะครับ Chame ได้ลูกเตะมุมทางด้านขวานะครับ โดยเจ้าออโต้นะหมายเลขเก้านะครับจะเป็นผู้เตะนะครับ ชิปเบา พยายามจะโยนยัดเข้าไปหน้าประตูนะครับ ผู้เล่นของเคเคก็ช่วยกันดีนะฮะ จังหวะนี้หมายเลขสามสิบสามเจ้าเอิร์ธนะฮะ เจ้าวิแทง ไปทางซ้ายแล้วให้เจ้าทิกเกอร์นะครับเจ้าทิกเกอร์ยังได้อยู่ เจ้าทิกเกอร์ลงขึ้นไปนะครับ โยนมาโอ้ พยายามจะโยนมาหน้าประตูนะครับ แต่ผู้รักษาประตูยังเร็วอยู่นะครับ เจ้าลังดูขึ้นไปแล้ว โอ้โห ไม่ผ่านนะครับโอ้จังหวะนี้ โอ้เจ้าเอิร์ธหลงทางนะครับ สวัสดีเจ้าทิกเกอร์หมายเลขสิบเก้า ยังได้บอลอยู่แทง พยายามเลี้ยงขึ้นไปนะครับ เอาจังหวะนี้โดนแซะนะฮะ ชาเม่ได้ทุบโดยเจ้าทิกเกอร์เอาเจ้าออโต้รับรอง ลักไก่ดูนะครับ ผู้รักษาประตูก็ยังไม่หลงนะครับ เอาโดนหลอกไปทีนึงเจ้าเอิร์ธ จังหวะนี้นะหมายเลขยี่สิบสี่นะ ไล่ไม่ทันนะครับ โอ้คู่สุดท้ายนี่มันจริงๆนะครับ เปิดเกมใส่นะ Chame ได้ลูกแทงให้หมายเลขสามแทง ให้หมายเลขสิบทีแล้วเอาจังหวะนี้หมายเลขสิบนะฮะ บอลแรกไปดีนะครับบอลออกหลังไปก่อนนะครับ เจ้าที่ว่าลงเข้าไปแล้วแทงยันกันให้เจ้าทีมเจ้าทีมเย้ โอ้เจ้าทีมนะครับ มีโอกาสได้สับ โดยเท้าขวานะครับแต่บอลไม่ตรงประตูนะครับ โอ้ช่วงนี้Chameบุกหนักเหลือเกินนะครับ โอ้เปิดเกมมานะChameบุกกันหนักทีเดียวเลยนะครับ ยังได้อยู่เจ้าออโต้หมายเลขเก้า จังหวะที่เจ้าไอ้หลุดขึ้นมา เย้ จังหวะนี้โอ้โหเจ้าไอ้นะครับหมายเลขห้าสิบห้า เติมขึ้นมายิงเองนะครับ อย่างนี้นะลูกมันไม่ตกกรอบนะครับ วันนี้ Chame นะฮะมาดีเหลือเกินนะครับวันนี้ แต่ไม่รู้ว่าครึ่งหลังจะเล่นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เจ้าเพียหมายเลขสิบยังได้อยู่นะครับ เลี้ยงหลุดขึ้นไปนะเป็นด้านขวา โอ้ ไม่ผ่านนะหมายเลข โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ ผู้เล่นแดนหลังคนนี้เหนียวจริงๆนะครับ เจ้าเพียรที่ขาอ่อนทันทีนะ เจ้าทิกเกอร์หมายเลขสิบเก้ายังได้อยู่นะครับพยายามจะคืนหลังให้เจ้าไอ้หมายเลข
เดินมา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 เข้าหาเลย เข้าหาเลย
คืนหลังอีกทีนึงเจ้าเป็ดนะ ลูกนี้จะโดนตัดนะโอ้ ทางหมายเลขสิบเจ้าเพียรเพียรขึ้นไปนะครับ จังหวะนี้เจ้าเพียรยังได้อยู่แล้ว โอ้จังหวะนี้โอ้เจ้าเอ็ด โอ้จังหวะนี้นะครับ เจ้าครับหมายเลขสามสิบสามนะยิงนะครับ มีผู้เล่นนะเจ็บอยู่นะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดของเคเคอาคาเดมี่นะครับ นอนเจ็บอยู่นะครับ ไม่รู้ว่า Chame นะครึ่งหลังจะเล่นได้อย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่ครึ่งแรกเรามาดีเหลือเกินนะครับ ชาเม่ในลูกเตะมุมนะโดยเจ้าไอ้เจ้าไอ้ยังได้อยู่ พยายามจะเลี้ยงครับจังหวะโอ้ เอาจนได้ครับ Chame เจ้าเอิร์ธนะฮะ เปิดสกอร์นำขึ้นไปนะครับ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ เจ้ายังได้อยู่หมายเลขสามพยายามไปเล่นไปเลยขึ้นไปแล้วเอาเตี้ยอีกทีโอ้โห จังหวะนี้ติดเซฟอยู่ โอ้เจ้าทิกเกอร์นะได้จังหวะซ้ำอีกทีนะครับ
ไอ้บาสบาสบอลหน่อย
แต่ฟุตบอลมันโด่งข้ามคานไปนะครับ
เช็คดูไงว่าพร้อมหรือเปล่า
พีเคได้ลูกเตะจากเส้นประตูขึ้นมายังไม่ผ่านเจ้าไอ้เจ้าไอ้ ลากขึ้นไปเจ้าไอ้แทงตรงกลางให้เจ้าพีมเจ้าพีม โอ้ จังหวะนี้เจ้าพีมนะ รีบร้อนไปหน่อยนะครับ โอ้มีโอกาสยิงอีกครั้งหนึ่งครับเจ้าพีมนะครับหมายเลขสิบนะครับ Chame ในลูกเตะมุมทองทางด้านขวาโดยเจ้าทิกเกอร์ โยนยาวมาข้างหน้าเอาจังหวะนี้ โอ้โหเจ้าพีมนะได้มีโอกาสมองอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ฟุตบอลไม่ตรงกรอบนะครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้หมายเลขสิบเก้าเจ้าทิกเกอร์นะ